หมายระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบสถานประกอบการเช่นโรงเลื่อยไม้แหล่งผลิตทั้งหลายแหล่ระดมสืบสวนปลูกป่าบวชป่าสร้างเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ป่าแล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่อไปครับ คราวนี้ช่วงระหว่างวันที่ 22 สิงหาถึงวันที่ 31 มีนาคมของนางอำไพเนี่ยประมาณ2ด้วยกันเป็นกระบวนการนะครับแล้วเราคนที่2เราพบนายอุดมมนตรีวงศ์ต่อไปครับ คนที่3เราพบนายเอกวีปองบาทเมตร นะครับอันนี้เป็นชุดปฏิบัติการบูรณาการนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดไม้กันเก่า28ท่อนไม้ประดู่2ท่อนวางกองรวมอยู่ตามภาพฉายครับ ตามภาพฉาย ในการตรวจผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับทั้งทหารคดีสุดท้ายครับคดีที่ 109/2558 แต่รูปไม้ นายประกอบจำศักดิ์นี่นะครับเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็แต่ปรากฏว่าไม่ทราบว่ายังไงนะครับไม่มาแล้วก็เบี้ยวแล้วก็หนีหลบหนีไปทางการสืบสวนตามหมายเลขโทรศัพท์ปิดมือถือไปแล้วนะครับแล้วก็คืบหน้าตามข้อสั่งการของท่านนะครับก็เชิญครับ บางท่านนะครับ เช่นนายประกอบนะครับอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ว่ากันตามศาลนะครับ
ถ้าเดี๋ยวเรา มีอะไรเพิ่มเติมไหม เชิญ
ทางด้านป่าไม้ เรามีการจับกุมอยู่ที่สำคัญคือในส่วนของ เดือนที่แล้วนะครับเรามีการจับรถ ของกัมพูชานะครับที่ขออนุญาตผ่านแดนเข้ามาแล้วก็มีการดัดแปลงรถเป็นรถ Lexus SUV อย่างดีนะครับคันหนึ่งหลายล้านบาทดัดแปลงสำหรับใส่ไว้ดูในท่อนล่างต้องต่อชนท้ายออกมาถึงจะเจอครับ
ป่าปล่อยไหม ปีที่แล้วป่ากี่ครั้ง มา ดูความคืบหน้าในการ สืบสวนสอบสวนในคดีที่ลักลอบค้าไม้พะยูงนะครับตรงนี้ก็ได้ความคืบหน้าไปเยอะและขณะเดียวกันก็ได้มีผู้ต้องหามามอบตัวอีก2 คนนะครับตรงนี้ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่สำคัญโดยเฉพาะในการร่วมมือของฝ่ายนาวิกโยธินนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งหน่วยของป่าไม้อุทยานนะครับและผู้เกี่ยวข้องในการที่บูรณาการกำลังกันในการดำเนินการตรงนี้ครับพรบฟอกเงินเนี่ยในการยึดทรัพย์มาใช้ให้เกิดผลอย่างจริงจัง
ครับท่านครับในส่วนของผู้ต้องหาที่ตอนนี้กำลังหลบหนีครับมีการประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านยังไงบ้างครับท่าน
ตรงนี้ได้กำชับและสั่งการไปแล้วว่าให้ ประสานกับตม.นะครับในการที่จะเอาหมายที่ศาลมัดออกหมายจับแล้วเนี่ย ขึ้นตรวจสอบดูในกรณีมีการผ่านเข้าออกไปยังต่างประเทศ